ครับผม อ่าสวัสดีครับ วันนี้ มาเขาเรียกว่าอะไรดี แนะนำแล้วกันนะครับ อย่าเรียกว่ามาสอนมาอะไรเลยนะครับ มาแนะนำท่านที่ใช้แบต กับโซลาร์เซลล์นะครับ อ่าโดยเฉพาะท่านที่ซื้อแบตใหม่เนี่ย ท่านแน่ใจไหมครับว่า ท่านได้ซื้อแบตใหม่ที่มีคุณภาพตรง กับสเปคของแบตมัน คือที่ผมพูดนี่หมายความว่าบางที แบต ที่ท่านซื้อเนี่ยมัน ถูกค้างอยู่นะฮะเพราะว่าการคายของโหลดเอ้ยการคายของ ซี ซี เอ เนี่ยแม้กระทั่งแบตที่วางไว้เฉยๆมันก็ถูกการคายออกมานะครับ วิธีเดียวที่ท่านจะรู้ก็คือ ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับท่านที่ติดโซลาร์เซลล์เนี่ยบางทีแบต แพงๆนะฮะแบตอ่าร้อยแอมป์ขึ้นไปสองร้อยแอมป์เนี่ยราคาก็ลูกละหลายพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ก่อนซื้อเนี่ย ท่านควรต้องมีเครื่องมือวัด ซี ซี เอ นะครับอ่าแบตบาง รุ่นบางยี่ห้อเขาก็จะมีค่า ซี ซี เอ บอกเลยนะครับอ่าท่านก็เอาตัวนี้ไปวัด อ่านะฮะโวลต์ก็ต้องยืนอยู่ให้ได้ที่ สิบสองจุดหกจุดเจ็ดจุดแปด นะครับอ่าถ้าต่ำถ้าเกิด สิบสองจุดสามจุดสี่จุดห้า นี่ถือว่าโวลต์ต่ำนะครับ นะครับอ่ะทีนี้ เมื่อท่านใช้งานไปแล้วเนี่ย อ่า ท่านจะรู้ได้ยังไง ว่าแบตของท่านเนี่ยสภาพยังเยี่ยมเลยนะครับแบตส่วนมากเขาก็รับประกันหนึ่งปีใช่ไหมครับ แต่ พอท่านเริ่มใช้เนี่ย ประมาณเข้าเดือนที่ห้าที่หกเนี่ย ท่านลองเช็คแบตดูเลยครับ นะครับไม่ไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดเลยนะ ท่านต้องเช็คด้วยตาของท่านเองด้วยตัวของท่านเองนะครับวิธีเช็คเช็คยังไง อันดับแรกเลย คือท่านก็ต้องมีเครื่องมือของมัน เอาตั้งแต่ ทั่วๆไปก่อนทั่วๆไปก็จะมีมิเตอร์ นะมิเตอร์วัดโวลต์ อ่า หลังจาก การชาร์จเต็มที่แล้วก็คือตอนเย็นตอนที่พระอาทิตย์ตกแล้ว นะครับไม่ไม่ใช่ว่าวัดตอนเช้านะเพราะตอนเช้าเราถูกใช้งานไปแล้ว อ่าวัดตอนที่พระอาทิตย์ตก ท่านวัดแบตเตอรี่ดูวัดวัดโวลต์ดู โวลต์ควรจะยืนอยู่ที่ สิบสองจุดหก ขึ้นไป นะครับอ่าทีนี้ได้ค่าโวลต์เสร็จ แล้วค่า ซี เอ ล่ะอ่าถ้าท่านอยากรู้แบตเนี่ยสเปคเขาบอกมาเท่านี้อ่าแล้วใช้งานมาหกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ย ค่า ซี เอ ยังอยู่เท่าเก่าไหมหรือลดลงมาเออแต่ลดลงมาไม่เยอะไม่มากนะครับ อ่าก็ต้องมีตัววัด ซี ซี เอ นะครับอ่า หรือง่ายๆซึ่งตัวเนี้ยผมจะบอกทั่วๆไปเลยคือคนเราคนที่ใช้แบตทั่วๆไปส่วนมากก็ปล่อยให้โซลาร์เซลล์มันชาร์จเช้าก็ใช้ อ่า กลางคืนก็ใช้เช้าก็ชาร์จนะครับ พอแบตเตอรี่เนี่ยถูกการใช้งานไปนานๆเนี่ย ค่าความเป็นกรดค่าถอพอมันเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงไอ้ถอพอตัวเนี้ยความเข้ม ของน้ำกรดเนี่ยก็คือโวลต์ นะครับส่วน ซี ซี เอ นั่นก็คือ กำลังที่จะใช้ ระยะเวลาชั่วโมง นะครับอ่ะ ผมแนะนำอย่างนี้เลยท่านควรจะมีหลอดแก้วตัวนี้นะครับ ไปวัดที่ แต่ละช่องอันนี้พูดถึงแบตที่มีรูเปิดนะถ้าเกิดท่านไม่มีรูเปิดเนี่ยท่านก็ใช้การวัดโวลต์เพราะอย่างที่ผมบอกว่าถ้าถ้าน้ำกรดยังเข้มอยู่ นั่นก็คือโวลต์จะปกตินะครับทีนี้ถ้าเกิดท่านไม่มีตัววัด หรือมีวัดแล้วก็ใช้ตัวนี้เช็คอีกทีหนึ่งถ้าน้ำมันลอยอยู่ที่รอยต่อระหว่างขาวเหลืองเนี่ย อ่า แสดงว่า ค่าความเป็นกรดมันยังปกติอยู่แต่ส่วนมากแทบทั้งนั้นเลยล่ะครับ เพราะว่าผมก็ประสบกับนะฮะที่ที่ที่คุยกันเนี่ย เดิมพันเลยให้ไปวัดดูเลยประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ย มันจะตกลง ค่าค่าความเข้มข้นมันจะ ต่ำต่ำลงต่ำลงนี่พอนานเข้านานเข้าพอ ค่าความจุก็ลดลงทุกวันอย่างชั่วโมงการใช้งานอ่าเคยใช้ได้ถึงเช้าก็อาจจะใช้ไม่ถึงอ่า ถ้าลองไปวัดดูนะครับอ่า คือแล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำก็คือ ผมว่าพ่อค้าแบตที่ท่านซื้อมาเนี่ยคงจะไม่แนะนำแบบผมหรอก การชาร์จของแบตเตอรี่ทั่วๆไปนะฮะเขาเขามีอัตราเปอร์เซ็นต์การชาร์จอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่พูดถึงการชาร์จนะไม่ใช่ไม่ใช่การฟื้นฟูนะชาร์จอยู่ที่ยี่สิบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติแบตร้อยแอมป์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สิบ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยี่สิบ ถ้าแบตสองร้อยแอมป์อัตราการชาร์จก็อยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้งานโซลาร์เซลล์เนี่ยมันก็มีขีดจำกัดเรื่องกระแสการชาร์จอยู่ นะฮะ วิธีที่เราจะรักษาแบต ให้อายุมันยืนยาวได้นานหลายๆปี อย่างที่บอกไปแล้ว วัด ซี เอ วัดโวลต์วัดน้ำกรดเสร็จถ้าท่านเจอว่ามันตก นะครับคือมันยังไม่เสียนะแต่มันเริ่มซัลเฟตเริ่มเกาะแล้วนั่นแหละท่านเอาเครื่องชาร์จเนี่ย ไปชาร์จ ชาร์จแยกแต่ละลูกสมมุติท่านทำอนุกรมไว้สี่แปดท่านก็เอาเครื่องชาร์จไปชาร์จทีลูกการชาร์จก็อย่างที่ผมบอก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าลองไปเปิดฝาแบตดูนะครับเวลาชาร์จโซลาร์เซลล์อะปฏิกิริยามันจะน้อยใช่ไหมนานๆทีก็มีปุ๊บปุ๊บ แต่พอผ่านไปสักหกเดือนขึ้นไปเนี่ยท่านเอาตู้ชาร์จธรรมดาเนี่ยแต่ทางที่ดีควรจะเป็นตู้ชาร์จที่ให้ กระแสการชาร์จตรงนะครับเพราะ บางทีอย่างที่ผมเคยอธิบายไปแล้วว่าถ้าแบ่งเข็มเนี่ย มันขึ้นไปหกสิบแอมป์เนี่ยจริงๆมันมีแค่สิบแอมป์เองนะมันก็ไม่ตรง ถ้าท่านอยากรู้ท่านต้องมีคลิปแอมป์เนี่ยไปคล้องว่ามันตรงหรือเปล่านะครับท่านก็ทำอยู่อย่างเงี้ยทีนี้สิ่งที่ท่านพิสูจน์ได้คือไม่ต้องเชื่อผม ท่านต้องทำด้วยตัวเองนะผมแค่มาแนะนำให้ท่านทราบเท่านั้นอ่ะก่อนทำสมมุติว่า น้ำอยู่ที่ตรง เขาเรียกเหลืองจมมาหน่อยแล้ว ถ้าถ้าน้ำเข้มเนี่ยพอดีเนี่ยมันจะอยู่ที่ขาวกับเหลืองหนึ่งสองห้าศูนย์แต่พอใช้ไปเนี่ยเหลืองมันจมมาเข้ามาในเกณฑ์ขาวแล้ว เขาเรียกว่าเหลืองจมนั่นแหละอ่ะก่อนทำนะเสร็จและท่านเอาเครื่องชาร์จเข้าไปชาร์จลองชาร์จดู อ่า เช้าถึงเย็นเนี่ย อ่ะ แล้ว กลับมาวัดดูใหม่ น้ำจะต้องกลับมาเข้มขึ้น อ่ามันเข้มขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าอ่าแอมที่ชาร์จเข้าไปเนี่ย มันได้ไป ทำลายสลายซัลเฟตให้ละลายออกมาอันนี้ผมพูดถึงในเคสที่แบตยังใช้งานได้อยู่นะครับ คนละเรื่องกับการฟื้นฟูนะการฟื้นฟูนั่นคือ คือท่านท่านใช้งานไม่ได้แล้ว ไม่เก็บไฟแล้ว เก็บมาก็ใช้ได้ไม่กี่ชั่วโมงหมดอันนั้นต้องเข้ามาสู่กระบวนการฟื้นฟูแล้วอันนี้ผมพูดถึงว่าการจะใช้งานให้แบตที่ท่านใช้อยู่ อายุยืนยาวขึ้นนะครับอ่า ก็ ไล่ชาร์จมันนะพอพอน้ำกลับมาเข้มท่านเก็บข้อมูลไว้ก่อนเลย ก่อนที่ท่านจะทำการชาร์จ ท่านวัดโวลต์ไว้ก่อนอ่าสมมติโวลต์มี สิบสองจุดสามจุดสี่ นะน้ำอ่อน ทำการชาร์จไป วันหรือคืนก็ยิ่งดีชาร์จทิ้งไว้เลยก็ดีเพราะว่า แบตที่ยังไม่เสียเนี่ยแอมมันจะลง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 ถึงท่านทิ้งค้างคืนไว้มันก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ลงจนสุดมันจะไม่กินเข้าไปนะครับพอเสร็จแล้วท่านก็มาเช็คดูเออเห็นไหมน้ำกลับขึ้นมาเข้มพอน้ำกลับขึ้นมาเข้มอ่ะ ความเข้มของน้ำก็คืออัตราของโวลต์นะครับพอพอน้ำเข้ม น้ำเข้มได้จากการละลายของซัลเฟต แผ่นธาตุมันก็สะอาดนะครับพอแผ่นธาตุสะอาด แผ่นธาตุก็ทำปฏิกิริยาช่องช่องระหว่างตะกั่วกับ กรดซัลฟูริกก็ทำปฏิกิริยากันก็เกิดเป็นค่าของ ซี ซี เอ นะครับถ้าท่านอยากรู้ท่านก็มีค่า ซี ซี เอ อีกอ่าอันนี้ก็ครบวงจรเลยอ่าก่อนทำจดค่า ซี ซี เอ ไว้จดค่าโวลต์จดค่าน้ำไว้เนี่ยครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆท่านลองเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะครับอ่าแล้วแบตของท่านจะยืนยาวนะครับส่วนในเรื่องของเคสถ้าเป็นแบตมือสองอ่ามันย่อมมีความเสื่อมมาแล้วนะครับท่านจะใช้แนวทางนี้บางทีมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเราต้องทำใจว่าต้นทุนมันต่างกันใช่ไหมครับอย่างแบตใหม่ต้นทุนมันสูงเราก็ต้องรักษามันไว้ ให้ยืนยาวได้หลายปีที่สุดนะครับอย่างส่วนแบตมือสองเนี่ย บางทีก็ไปแลกแต่ช่วงนี้ก็ตะกั่วขึ้นนะครับ ไปยกลูกเปล่าๆจากร้านมาเนี่ยก็มี ในแบตรถยนต์มีถึงหกเจ็ดร้อยนะครับอ่า ก็ ต้องพยายามเรียก save แล้วก็ใช้สิ่งที่เรามีอยู่ให้ประหยัดที่สุดโอเคนะครับถ้ามีประโยชน์ก็ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ